เอาเลยครับทุกอย่างยี่สิบบาทนะครับมากันอีกแล้วครับทีมงานน้องคิงนะครับสินค้าลดราคานะครับสินค้าจากโรงงาน
บินไป
นะครับทุกอย่างทุกชิ้นกันเลยครับลดราคาเพียงยี่สิบบาทนะครับจะเป็นกระบอกไฟฉายนะครับลดราคาเพียงยี่สิบบาท
บินไป บินไปเหมือนใจนี
นะครับ
้
หรือว่าจะเป็นพรมเช็ดเท้านะครับลดราคาเพียงยี่สิบบาทนะครับจะเป็นเจลน้ำหอมนะครับลดราคาเพียงยี่สิบบาทนะครับ
เสียงดนตรี เหมือนใจ
วันนี้เรามีสินค้าเยอะแยะมากมาย นะครับจะเป็นตะกร้าหินเลื่อยนะครับลดราคาเพียงยี่สิบบาทนะครับชามกะละมังถ้วยขันเก้าอี้นะครับ
ปีกอย่างบินตาอย่างจ้องมองทาง
ลดราคาเพียงยี่สิบบาทกันเลยครับสินค้าจากโรงงาน
บนละถนนหนทางซุปเปอร์
ทุกอย่างเรานำมาลดราคานะครับเปิดขายกันเพียงยี่สิบบาท
ไฮเวย์หนุ่มพเนจร
เอาไปเลยนะครับออกไปเรื่อยๆซื้อหากันแล้วนะครับ
กระเป๋าเดินทาง
อ่ายี่สิบบาททุกอย่างนะครับทุกอย่างยี่สิบบาทนะครับสินค้าจากโรงงาน
มุ่งไปเท สุดขอบฟ้าลา
นะครับจะเป็นไขควงด้ามเขียวนะครับลดราคาเพียงยี่สิบบาทนะครับไขควงซ่อมนาฬิกาลดราคาเพียงยี่สิบบาท
โลกไม่ลางก็ชีวิตเจ้าอย่างเดิม
นะครับแต่ว่าเรามีสินค้าเยอะแยะมากมาย
โลกไม่ลางก็ชีวิต
นะครับลดราคาเพียงยี่สิบบาทกันเลยครับสินค้าจากโรงงาน
เจ้าอย่างเดิม
ทุกอย่างยี่สิบบาทยี่สิบบาททุกอย่างทุกอย่างยี่สิบบาทนะครับออกไปเรื่อยๆซื้อหากันเอา
ผ่านไปครับผลงานเพลงเพลงยังก็
หนุ่มไม่ได้จอด
นะครับ
หนุ่มพเนจรนะครับจาก
ช้าหมดอดไม่ทันนะครับสินค้าลดราคานะครับทุกอย่างเราลดราคาเพียงยี่สิบบาท
พ่อค้านะครับขาย กาแฟโบราณนะครับกาแฟโบราณ
วันนี้เรามีสินค้าเยอะแยะมากมายนะครับลดราคาเพียงยี่สิบบาทนะครับ
สนใจก็มาซื้อหากันได้ครับทุกตลาดนัดครับ
สินค้าคุณภาพนะครับสินค้าจากโรงงานนะครับมากันอีกแล้วมาทีมงานน้องคิงนะครับทุกอย่างยี่สิบบาทนะครับนะครับทุกอย่างกันเลย
วันที่สิบยี่สิบสามสิบนะครับจะมาเจอกันอยู่ที่นี่นะครับผม นี่ครับ
ออกไปเรื่อยๆซื้อหากันได้นะครับเรามีสินค้าเยอะแยะมากมายครับจะเป็นตะแกรงเล็กตะแกรงใหญ่นะครับตะแกรงเล็กตะแกรงใหญ่
เอาอีกสักเพลงไหมครับ ท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านนะครับเอาอีกสักเพลงไหมครับ
นะครับจะเป็นถ้วยเป็นจานเป็นชามเป็นช้อนนะครับเครื่องใช้ในครัวเรือนทุกอย่างทุกชิ้นกันเลยนะครับ
นี่ครับตลาดนัดสมเด็จครับวันนี้ครับ
เรามีการครบทุกอย่างนะครับทุกอย่างเลยลดราคาเพียงยี่สิบบาทนะครับยี่สิบบาททุกอย่างกันเลย
ตลาดนัดสมเด็จ
มีดบางมีดบางตอนะครับ